안녕하세요, 씨군입니다. 오래간만에 영상을 통해서 인사를 드립니다. 작년이죠. 작년 11월 아닙니다. 제가 작년 10월 28일인가요? 10월 말경에 한국을 가서 12월 8일날 태국을 갔다가 지난주 월요일 21일날 라오스로 들어왔습니다. 굉장히 많은 시간, 원래 계획은 이렇게 오랜 시간을 지낼 게 아니었는데 여러가지 개인적인 사연도 많고 우여곡절이 많아서 어쩌다 보니 굉장히 늦은 입국이 되었습니다. 많은 분들이 걱정도 해주시고요. 그리고 저도 생각할 시간도 굉장히 많았고, 어쨌든 무사히 입국을 했으니까 이제 예전처럼 다시 여러분들께 영상을 통해서 밝은 모습으로 인사를 드리려고 합니다. 걱정해 주신 분들, 그리고 질타해 주신 분들 여러분들께 죄송하고요. 그리고 감사한 마음 가지고 열심히 촬영을 해보도록 하겠습니다. 많은 분들이 질문을 해주셨어요. 한끼네 보고 싶다. 닭은 어떻게 되었는지, 한끼네 아이들은 잘 크고 있는지. 사실은 제일 궁금한 사람은 접니다. 제가 제일 궁금해서 지금 가는 길이 발걸음도 굉장히 가볍고, 그리고 기대도 되고 걱정도 되고 여러가지 만감이 교차합니다. 일단 가서 여러분들께 영상으로 안내를 해드리도록 하겠습니다. 한끼네가 점점 가까워져 갑니다. 아이들 굉장히 많이 컸겠죠. 사람 없는 거 아니야?
안녕
สบายดี
เฮ้ สีดำมากเลย ไม่คิดถึงลุงฮันเหรอ ทำไมไม่โทรมาเลยอ่ะ
ไม่สำคัญเรียก
เหรอ สบายดีบ่
สบายดี มาจากเกาหลีละ
ใช่ ไม่ตั้งใจอ่ะ อยู่ที่ห้องเหรอ
ฟังเธอ
เดินหน้ามาเหรอ
มันเขา เงินขาดเลย ไปไปเรียกจันก่อนจันพันก่อน
ภาษานี่ ทำไมหน้าดำแบบเนี้ย
อ่านของ ได้นาง
โตขึ้นมากเลย
อาบน้ำค่ะกันแล้ว สบายดี
อ่า
มาเมื่อไหร่นะ
สบายดีบ่ อยู่ยังไงอ่ะ
ได้
ฮะ
อยู่นี่ได้เลย
ดีใจบ่
เอาออกเลย ยังไม่ได้เอาเข้า
เออ ออกเมื่อไหร่อ่ะ
เอาออกได้อาทิตย์ก่อนได้2 อาทิตย์ละ
อาทิตย์ที่แล้วเหรออ่า จะมาอีกเมื่อไหร่อ่ะ
ก็พรุ่งนี้สัตวแพทย์เขาจะมาฆ่าเชื้อก่อน แล้วค่อยนัดว่าเอามาวันไหนอีก
อืม
เอาไก่เล็กเข้ามาวันไหน
ได้ประมาณ80ตัวเหรอ
มัน
ได้
เอาไปหัน89โตเนาะอันเอาไปขายหั้นนะขายเขาจะมาแล้วนะยังอันโตที่มันโตไม่ทันไงเขาให้มันไม่เหมือนกันตัวเล็กตัวใหญ่อย่างเนี้ย
อืม
แล้วเอาไว้ประมาณ20ตัวตัวเล็กหั้นนะที่เขาไม่เอาอะนะแล้วก็ทำอาหารให้ลูกกิน
อืม
มีป้ายเหรอ
จะทำอะไรเนี่ย
นี่นะเจียนั้น เอามาเลี้ยงกบ
เลี้ยงกบถ้ามันทำแบบเนี้ยไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จ
ยังมาอีก ตาย ได้ฉันนี่กับอะไร อ้าวคนมันไม่กัน โอ้เยี่ยมเลยว่าของเพื่อน
나아진 건 없어. 별반 똑같아.
ไม่ตีน้ำนี่จะไม่หัวทอง ว่าออกเสียงแม่ตายแล้วตายแล้วว่า
ช่วยให้
ขัดใจ
กินเลย ภาษาบาง ภาษา ไม่โตขึ้นเลย เหมือนเดิมอ่ะ ครูก็แบบนี้ไงไม่กินข้าวอ่ะกินข้าวนมอย่างเดียวอ่ะ
มันเยอะกว่า เย็นเยอะ
ไปโรงเรียนสนุกปะ
สนุกมาก
สนุกมากกว่า ไปหรือว่าไม่ไปอันไหนดีอ่ะ
ไป
ไปดีวะ ภาษาบาง ไปดีพระองค์
ไป
อีพระองค์อย่าโกหกไม่ไปดีไม่ใช่เหรอ
ไปได้ให้บ่อยากไปโรงเรียนเด้อ
อ่า
แค่หมุนก่อน มามันมามันไปเมื่อวานนี่ เมื่อบ้านมันตัวมันยังไม่กลับมา
แมวกับ หมาลูกทั้งหมดไปใส่อ่ะ
ตายไปแล้วตายหมดเหลือแต่ตัวเดียวแมวเหลือสองตัวหมาเหลือตัวหนึ่ง
ตายหมดแล้วเหรอ
จ้ะ
ตายทำไมอ่ะ
ไม่รู้ มันไม่กินข้าวแล้วมันก็ตาย
ให้อาหารหรือยัง
บ่มีอาหารแมวอาหารหมา
อาหารหมา
ให้มันแล้วตอนสวยข้าวเกลือนั่งใส่ซีอิ๊วมันว่ากิน โอ้ย
เลี้ยงไก่ช่วยเศรษฐกิจได้บ่เศรษฐกิจนี่
เลี้ยงไก่บ่
ตาม ตามภาษา
ตามอันนี้หันมันก็ บ่ได้ปานใดเนาะกำไรหันคันว่าร้อยเลี้ยง150เนี่ยกำไรประมาณล้านล้านหนึ่งล้านปลายถ้าบ่ตายหันนะ
อืมคือ3 เดือนใช่ไหมอ่ะ
เออ
2 เดือน
2 เดือนครึ่งเออ2
ครึ่ง
เดือนครึ่ง
ล้านไปเนาะ
อืมประมาณล้านปลาย
อืม
ถ้าบ่ตายเด้
อืม
อืมถ้ามันตายมันก็บ่ได้ทุกทุน
เลี้ยงดีหรือว่าไม่ดี
มันก็ดีแต่ว่าเฮามันพยาธิเข้าแล้วเฮาก็บ่จักสิเฮ็ดหันนะ มันพยาธิเข้าแล้วมันบ่ฮู้จะรักษา มันติดกันไว้หันนะ
อ่า
แล้วมันก็ตาย
อืม
เพราะว่าอันทันตแพทย์เพิ่นก็แจ้งมาให้อันบ่ไปซื้อยาตัวนี้ตัวนี้เขาก็ซื้อยามาให้แต่ก็บ่เซาแบบนี้นะ
ก็เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูทั้งหมดคือกันไม่ใช่หรอ
มันก็ซื้อ อืมก็คือกัน
อืมคือกันถ้าไม่สบายก็ตายหลายๆอ่า
แม่น บางบ่อนี่มันตายแบบเบิดคอกเลยบ่เหลือจักตัวบางบ่อนี่เพิ่นว่าจังซั่นแต่ว่าเฮานี่มันบ่ตายเบิดหั่นนะ
อืม อืม อืมฉีดยาเนาะฉีดยาด้วย
เออเฮายังแบบว่าเฮาเบิ่งมันได้
5 เดือนอยู่ได้ยังไงอ่ะ
5 เดือน
อ๋อผมกับเกาหลีแล้วก็อยู่ได้ยังไงเนี่ย
เออมันเหรอเป็นหยัง
เลี้ยงลูกยังไงอยู่ยังไงใช้ตังค์ตรงไหนมาจากตรงไหน
เออ ก็เวลามีงานอะไรที่เขาเรียกใช้นะแล้วก็ไปพอได้ตังค์
อืม
แต่ว่ามันไม่มีประจำไง มันแต่
ทำงานอะไรนะ
แบบว่าเออสมมุติว่ามันมีงานอะไรอ่ะเขางานเรือล้างถ้วยล้างจานอะไรเราก็ทำไปอย่างเงี้ยเออ
เออถ้าโทรมาไปทำงานช่วยอย่างเงี้ย
เออใช่
อืม ช่วงนี้ก็ อะไรก็ราคาขึ้นเยอะมากด้วย
ใช่ขึ้นมากเลยกับข้าวอะไรก็ขึ้นมาก
ว่า
ขึ้นเยอะมากเลย
น้ำมันอ่ะ1 ลิตร 17,000ใช่ไหมอ่ะ
17 18มันมีกับข้าวอาหารการกินอะไรก็ขึ้นเหมือนกันนะ
ทั้งหมดอ่ะ
อืมขึ้นหมดเลย
ไทยก็เหมือนกัน
อืม
ดูตัวนี้
นี่ก็
มาดู
กด กดแห้งแห้งแห้ง แห้งแห้ง แห้งแห้ง
ผัดแห้งๆผัดแห้งๆ <laughs> ผัดแห้งๆ
แห้ง แห้งอีก แห้งอีก แห้งเป็นไม่ได้หรอ แห้ง 한 일주일 아니지. 지난주 월요일 날 제가 라오스 들어왔거든요.
예, 예.
지금 이제
아, 네네네.
격리 끝나고 잠깐 한끼네 들렀는데
예, 예, 예.
2차 출하 마쳤네요. 그죠?
네, 마쳤습니다.
지금 이 결과가 어떤 건가요?
아, 이번에 그 한끼네뿐만 아니라
예.
전체적으로
예.
한번 그 닭 그 뭐냐 전염병이 한번 돌았었어요.
아, 예.
그래서 한끼네가 키울 때 한 42마리가 이제 폐사를 해가지고
예.
일단 저희가 그 뭐냐 한끼네 같은 경우에는 40 일단 정산을 하면서
예.
42마리에 대해서는 저희가 이제 지역 병이긴 하지만 좀 이게 키운 날짜가 됐긴 했지만 저희가 이제 비용을 병아리 비용을 다 돌려드리고
아, 예, 예.
그리고 실제 키운 닭에 대한 정산서는 혹시 필요하시면 제가
아니요, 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 아니요.
월요일날 출근해서 네네 보내드려도 괜찮습니다.
아니요.
그래서 저희도 이거 해보니까 이번에 네네네 수익이 많이 2차에서는 많이 나지 못했습니다.
예. 한번 우리 대표님 시간 되실 때 한번 전화 통화보다는 만나 뵙고 앞으로 이제 어떻게 하면 좋을지 그리고 2차는 3차는 이런 부분에 대해서 한번 이야기를 조금 하고 싶어서 제가 겸사겸사 전화를 드렸어요.
예예예. 예예예. 네네네. 음. 아, 예예예.
예.
ป้าเอา10,000เด้อ
แนะนำได้บ่
ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บ่เจ้า
หนาวแล้วนั่น เยี่ยมเลยนะ
โอ้ยภาษาบ้านเก่งแล้วเนาะว่ายน้ำเก่งแล้วอ่ะ
หนาวละ
5 2 5
ดีกันจะ ได้
อันเอา
ได้นะ
บ่แม่น178กับ187
แกะ
แม่โมโหอยู่วันละสามเทื่อ ผ้าเช็ดตัว ซักผ้ายังไงอะเครื่องซักผ้ามีบ่
ซักมือ
ไอ้เมีย ทั้งมือวะ
โอ้ย่องอ่ะโอ้
เด็ก
제가 글씨가 잘 안 보여요. 여기 장비도 없고 해서 급하게 삼각대로 이제 핸드폰만 꽂아서 아이들 잘 있다는 거 보여드리려고 이렇게 라이브를 급하게 켰어요. 그래서 지금은 맞아요. 지금 화이트레비님께서 말씀을 하셨는데 100마리, 200마리 이렇게 키워서는 가정에 큰 보탬이 안 됩니다. 솔직하게 말씀을 드리면 150마리 첫 번째 사육을 했을 때 160마리를 저희가 키웠죠. 그죠? 근데 8마리 정도 병아리가 폐사를 하고 150마리 정도를 출하를 했는데 그때 당시 수익이 한국 돈으로 13만원 정도였어요. 13만원. 나누기 70을 하면 한 달에 뭐 6, 7만원 꼴이에요. 150마리 키웠을 때. 그래도 라오스에서는 큰 도움이죠. 예를 들어서 한 끼네 엄마가 식당에 가서 설거지를 하면 제가 얼마를 받을 수 있는지 한번 물어볼게요. 일반적으로 라오스 사람들이 식당이나 뭐 허드렛 일을 했을 경우에 한 달에 얼마를 벌 수 있는지 한번 여쭤볼게요. ถ้าสมมติว่าแม่ดามไปทำงานที่ร้านอาหารล้างจานใช่ไหมอ่ะค่าเดือนได้ตังค์เท่าไหร่อ่ะ
ถ้าเป็นเดือน
ปกติที่ทำงานอ่ะเดือน
คันเฮาไปเป็นเดือนหันก็ประมาณ8-9 แสน
8-9 แสนวันหยุดเดือนละเท่าไหร่
วันหยุด มันก็บ่มีที่วันหยุด
วันหยุดบ่มีเด้
แต่ว่าอาทิตย์หนึงน่าจะมีแต่มื้อเดียวหั้นนะ
อาทิตย์หนึ่งมื้อเดียว
คันเฮาเฮ็ดเป็นเดือนนะ
한 달 일했다고 가정을 했을 때 휴일이 없을 수도 있고 일주일에 한 번 쉴 수도 있어요. 식당에서 서빙을 하거나 설거지를 할 경우에 80만 깁에서 90만 깁 정도 받는다고 하거든요. 한국 돈으로 8만 원에서 9만 원이에요. 현재 환율로 따졌을 때. 그렇게 보니까 집 앞에서 닭을 키워서 뭐 한 달에 6, 7만 원, 우리한테는 아무것도 아니지만 이 사람들한테는 굉장히 큰 도움이라고 저는 생각을 하거든요. 근데 이제 1차, 2차, 3차, 4차 이렇게 경험을 쌓아가다 보면 나중에 더 잘 키울 수 있는 기회가 오지 않을까 저는 생각을 합니다. เหนื่อยใช่ไหมอ่ะ
เหนื่อย
เหมือนเบื่อด้วยใช่ไหม เบื่อใช่ไหม แล้วคนติดตามมาสงสัยมากอยู่อ่ะลุงอันไปเกาหลีใช่ไหมไม่ได้ถ่าย5 เดือนแล้วอ่ะทุกคนสงสัยลูก3 คนอ่ะก็เลยอยากดูให้อ่ะลุงอันอยากดูให้ลูกตอนนี้สบายไหมเนี่ย
ใจดุใจ
아니. หมูสามชั้น อันนี้ หอย อ๋อ ปลากุ้ง 오징어, 새우.
ถ้าผมกันแสนสาว
เหี้ยลูก เอาเมียมาต้มกิน